ไปดูนะฮะ ก็อันนี้เป็นสวิสนะฮะ สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็รู้ดีนะว่า UBS เนี่ยพอเราหลังจากที่จะไปกู้แล้วเนี่ย เข้าไปอุ้มเนี่ยต้องใช้เงินมหาศาลรัฐบาลไม่ได้มีเงินอะไรขนาดนั้น แล้วก็ต้องพิมพ์เงินขึ้นมาเยอะเลยว่าจะเกิดเงินเฟ้ออะไรกันอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดสินใจนะครับที่จะ hook นี่ taxpayer เอาภาษีประชาชนเข้าไปอุดหนุนนะ ตกประมาณ 10,000 กว่าดอลลาร์ each นะ โอ้โห ก็สงสารกันนะ คนสวิสนะ ก็กระจายหนี้รับกันไปต่อหัวประชากร 1 คนนะ รับไปประมาณ 1,300 each ต่อคนนะ กับเงินที่จะสนับสนุนครั้งนี้นะ อันนี้ก็เป็นแถลงการณ์เมื่อ วานที่มาตอนประมาณ
Best skills available in the Swiss Financial Center and enhance the combined organization's ability
4 โมงเย็นเมื่อวาน 5 โมง 5 โมงเย็นเมื่อวานนะฮะ
to serve our clients and deepen our best-in-class
ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ เวลามันไม่พอไม่อยากให้ฟังยาวมาก ก็เมื่อวานเขาก็พูดถึงเรื่องของ
capability.
เขาเรียกว่าอะไรดี พูดถึงเรื่องของการ merge รวมกันว่าจะ merge กันเป็น global นะ ใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นข้อดีนะ เขาพูดถึงข้อดีแหละว่าแบงก์2อันรวมกันขนาดก็จะใหญ่ขึ้นติดอันดับโลก อาจจะไปติด 15 13 15 อันดับโลกแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็ UBS ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ก็ว่าไปแน่นอนเขาก็ต้องพูด UBS แข็งแกร่งอยู่แล้วว่า very strong เขาพูดประมาณนั้นนะ คามแค่เลยก็คือโดนบังคับให้ซื้อแหละ สุดท้ายก็เลยต้องออกมาแถลงการแบบเนี้ยนะครับ รัฐบาลบังคับทำไงได้